แต่เมื่อเช้า อินบอกว่ามีงานที่โรงเรียน ไม่ได้บอกว่ามีซ้อมละครนี่ ก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะแม่ อินกลับช้า เพราะแสดงละครเตรียมงานที่โรงเรียน แน่ใจเหรอว่างานที่โรงเรียน ไม่ใช่เพราะแอบโดดเรียนไปข้างนอก <gasps> แม่รู้ได้ไงเนี่ย อินเปล่าโดดเรียนนะคะ แม่เอาที่ไหนมาพูด ไม่มี ไม่มีเลยจริงๆ จะสารภาพมาดีๆ หรือจะสารภาพทั้งน้ำตา เลือกเอานะ อินดี้กลัวมาก หลังจากที่โดนแม่คาดคั้นอยู่นาน ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดี และแน่นอนว่าหลังจากนั้นเธอก็ถูกแม่บ่นและดุเป็นชุด แม่บอกว่าอาจารย์ที่โรงเรียนเห็นว่านักเรียนหายไปถึง5คน ก็กลัวว่าจะเป็นโรคร้ายแรง หรือเกิดอุบัติเหตุ จึงโทรไปสอบถามยังผู้ปก